มาออกแล้ว ขณะนี้ไม่ได้ยินเป็นตัวนำ บิ๊กวินผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำไม่ได้ยินที่สอง ต่อไปเป็นซิลิอุสและขวัญโชคที่ป้ายสี่ บิ๊กวินยังคงเป็นตัวนำไม่ได้ยินที่สองซิลิอุสที่สามต่อไปเป็นขวัญโชคที่ป้ายสามบิ๊กวินยังคงเป็นตัวนำ ไม่ได้ยินที่สอง ขณะนี้ขวัญโชคผ่านขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง ซิลิอุสผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ คู่กับขวัญโชคบิ๊กวินที่สาม ที่ป้ายเก้า ซิลิอุสเป็นตัวนำ ขวัญโชคที่สองซิลิอุสเป็นตัวนำขวัญโชคที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่สองซิลิอุสหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สี่จุดหนึ่งหก วินาทีขวัญโชคหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที สี่จุดสามสาม วินาที